สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นคลิปสองนะครับหลังที่จากเราได้รู้เรื่องการจับขลุ่ยการไล่เสียงแล้ววันนี้เราจะมาขึ้นเพลงนะครับอันนี้เป็นเพลงช้างของนักเรียนป หนึ่ง เดี๋ยวครูจะสาธิตโดยการเป่าให้ดูนะครับแต่ละตัวโน้ตนะครับ แต่ ก่อนการเป่าเนี่ยครูจะขอท่องโน้ตให้ฟังเป็นทำนองแป๊บหนึ่งจะได้เข้าใจง่ายๆก่อนจะได้สองอย่างคือได้ท่องโน้ตได้แล้วก็ได้เรียนรู้การ การใช้นิ้วนะครับ เพลงช้างนะครับครูจะท่องให้ฟังรอบนึงนะครับ สามสี่ซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโดสามสี่เริ่มซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดซอนลาโดโดลาโดโดซอนลาโดซอนลาซอนมีเรโด เอ่อแต่ ขั้นแรกก็ขอเป็น หนึ่งบรรทัดบรรทัดนะครับคือหนึ่งหนึ่งบรรทัดคือซอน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 มีเรมีซอนโด ก็จะเป่าอย่างนี้ครับนักเรียนปิด ปิดนิ้วข้างบนแต่นิ้วข้างล่างเปิดแต่นิ้วโป้งเนี่ย ก็ประคองไว้ อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่ง สำหรับนักเรียนที่เรียนรู้และเป่าได้แล้วอันนี้ครูจะอัดให้เต็มเพลงนะครับแต่ว่านักเรียนก็ค่อยเรียนทีละบรรทัด ต่อไปเป็นบรรทัดที่สอง ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดซอลาโดโดลาโดโดซอลาโด อันนี้คือบรรทัดที่สองแล้วก็เป็นวรรคที่สองต่อไปเป็นวรรคสามซอลลาซอนมีเรโด
ขออนุญาตค่ะ
อันนี้คือเพลงช้างที่นักเรียนต้องฝึกนะครับโอเคนะครับนักเรียน